FIR คืออะไรมาค่ะวันนี้นะคะกิ่งจะมาพูดถึงตัวของเทคโนโลยี Far Infrared ซึ่งก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักกับคำว่า Far Infrared กันก่อนค่ะ Far Infrared นะคะจริงๆแล้วก็คือคลื่นพลังงานค่ะเป็นคลื่นพลังงานที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติยกตัวอย่างอย่างเช่นในตอนเช้าเวลาที่เราได้รับแสงแดดแล้วก็ได้รับความรู้สึกอบอุ่นตัวนั้นละค่ะ FIR เป็นคลื่นพลังงานที่ให้ความอบอุ่นกับร่างกายแต่ Far Infrared Technology ของ Zen Innovation ตัวนี้นะคะคือคลื่นพลังงานในช่วงจำเพาะค่ะซึ่งจะเป็นคลื่นพลังงานเพียงช่วงสั้นๆ แปดถึงสิบสอง ไมครอนซึ่งการเป็นช่วงพลังงานในช่วงจำเพาะแบบนี้ค่ะมีงานวิจัยรองรับว่าเป็นช่วงที่ทำให้เกิดประโยชน์กับสุขภาพของมนุษย์หลากหลายด้านมากๆค่ะด้วยกลไกนะคะของคลื่นพลังงานที่จะเข้าไปส่งเสริมการสั่นสะเทือนนะคะของโมเลกุลน้ำที่อยู่ในร่างกายของเราเมื่อได้รับคลื่นพลังงาน Far Infrared ไม่ว่าจะเป็นการกินหรือรับทางภายนอกที่ผิวหนังนะคะประเด็นที่สองค่ะกระบวนการการขับถ่ายเอาสารพิษหรือของเสียออกจากร่างกายก็จะดีขึ้นอย่างทันทีศาสตร์ของพลังงาน Far Infrared เนี่ยยังไปใช้ในเรื่องของการลดอักเสบบรรเทาปวดด้วยค่ะเทคโนโลยี Far Infrared นี้นะคะมีเฉพาะที่เซนเท่านั้นค่ะและทางเซนของเรานะคะนำเทคโนโลยีตัวนี้มาใช้ในด้านของอาหารเสริมเครื่องสำอางและเวชสำอางค่ะ ในแง่ของอาหารเสริมนะคะกิ่งขอยกตัวอย่างอย่างเช่นสูตรตำรับคอลลาเจนที่มีเทคโนโลยี Far Infrared ค่ะงานวิจัยพบเลยว่าจะสามารถช่วยทำให้เห็นผลลัพธ์จากการทานคอลลาเจนได้ดีขึ้นถึง สองจุดหก เท่าค่ะดังนั้นนะคะผลลัพธ์ไม่ว่าจะเป็นผิวที่เนียนนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็ผลลัพธ์ในเรื่องของผิวยืดหยุ่นหรือการลดเลือนริ้วรอยเห็นผลได้อย่างชัดเจนเมื่อมีเทคโนโลยี Far Infrared เข้าไปเสริมประสิทธิภาพกับคอลลาเจนค่ะในด้านของเวชสำอางหรือเครื่องสำอางนั้นนะคะเรามีงานวิจัยอย่างชัดเจนพบเลยว่าเทคโนโลยี Far Infrared ช่วยในเรื่องของการหนึ่งค่ะลดขนาดอนุภาคของครีมค่ะเนื่องจาก FIR นะคะจะสามารถเป็นคลื่นพลังงานที่ลดขนาดโมเลกุลของสารได้เราพบว่าขนาดโมเลกุลของครีม อีมัลชันเซรั่มมีขนาดเล็กลงประมาณสองเท่าตัวค่ะถัดมานะคะก็คือช่วยส่งเสริมในเรื่องของการซึมผ่านเข้าสู่ผิวหนังค่ะด้วยโมเลกุลที่เล็กลงของตัวสูตรตำรับนะคะจะทำให้สารสกัดต่างๆสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นค่ะซึ่งจากงานวิจัยพบว่าสามารถเพิ่มการซึมผ่านนะคะได้ดีถึงห้าเท่าค่ะทำให้เห็นผลลัพธ์ได้ดีขึ้นถึง เกือบ สาม เท่าเลยทีเดียวนะคะ และนี่ก็คือความน่าสนใจมากๆนะคะของเทคโนโลยี Far Infrared ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มีงานวิจัยอีกมากมายค่ะ ที่ใช้เทคโนโลยี Far Infrared เข้ามาร่วมด้วย เพื่อทำให้เกิดนวัตกรรมที่สามารถที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนทั้งในเรื่องของสุขภาพและความงามค่ะ